หนึ่งในมีมระดับตำนานที่ปัจจุบันนี้มันได้กลายเป็น Analog Horror ไปอย่างที่มันไม่ได้ตั้งใจ หก เจ็ด Kid Analog Horror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ หก เจ็ด Kid นั้นจะว่าในเรื่องของการประกาศในช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่จะว่าในเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เขานั้นได้มีemotion กับเกมมากๆครับ จนกลายเป็นมีมที่ดังมากๆในโลกอินเทอร์เน็ตอย่าง เอ หก เจ็ด แน่นอนครับว่าตอนแรกมันก็เป็นแค่มีมครับ แล้วก็มีคนเอาไปตัดเป็น prompt จนกลายเป็น หก เจ็ด Kid Analog Horror แต่ว่าตัวนี้มันกลับเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงที่เด็กที่โดนเอาไปเป็นมีม หก เจ็ด นั้นกลับมีพลังเกินกว่าที่เราจะคาดหวังมันได้ครับ โดยที่เขานั้นพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้สมองของคนที่ได้ดูมีมนี้ ตกอยู่ในมนต์สะกดของ หก เจ็ด ในตำนานไปครับจนกระทั่งในตอนสุดท้ายนั้น เหมือนว่า หก เจ็ด จะมาที่นี่เพื่อสังหารคนที่จะรู้แผนการของมันครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นหนึ่งใน Analog Horror ตัวหนึ่งที่ตอนแรกครับมันเป็นแค่มีมจริง ๆ แต่ตอนนี้มันมี Analog Horror เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ